Mibro GS Pro 2 ครับ กับราคา 3,990 บาท ครบเครื่องทั้งด้านสุขภาพ กีฬาและการใช้งานทั่วไป มี GPS ความถี่คู่ในตัวเองไม่ต้องอ้างอิงจากโทรศัพท์ แถมยังรองรับการโทรผ่านบลูทูธและกันน้ำถึง 5 ATM ฟีเจอร์ครบๆแบบนี้จะใช้งานอย่างไรเดี๋ยวนิวเล่าให้ฟังครับ สีที่อยู่ในมือของผมนะครับ มีชื่อว่า Dark Gray คือเอาตามตรงแล้วครับ มันก็คือเทาดำผสมปนเปกันไป เขามีอีกสีสันหนึ่งครับ เป็นโทนสว่างสว่างมีชื่อว่า Light Beige สีนี้เองเนี่ยผมบอกเลยครับ สวยไม่แพ้กัน แต่ผมขึ้นรูปให้ดูได้ตามนี้ไม่มีของจริงมาโชว์ คือตัวเรือนเนี่ยเขาทำมาจากสแตนเลสสตีลนะครับ ที่เป็นเกรด 316L แข็งแรงและน้ำหนักเบา ผมพลิกมาดูบริเวณด้านหลังตัวเรือนครับ ผิวสัมผัสของเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับสมาร์ทวอชในราคาใกล้ๆกัน แตะนิ้วสัมผัสไป จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยผิว body เขามีความแบบด้านๆลื่นๆมือ เพราะว่าริ้วรอยต่างๆนั้นเกิดยากกว่าทำความสะอาดง่ายดีครับ ไม่จำเป็นต้องหาผ้ามาเช็ดบ่อยๆ แต่ถ้าพลิกมาบริเวณด้านข้างเนี่ยจะสังเกตว่าเฮ้ยตำแหน่งของเม็ดมะยมครับ ปกติเนี่ยเขาจะเอาไว้อยู่บริเวณเลข 15 ใช่ไหม แต่ในที่นี้ครับเขาเลื่อนไปอยู่บริเวณประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองอะไรประมาณนั้น เพื่อให้เราสามารถกดปุ่มนี้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ไม่รู้ว่ามันง่ายจริงหรือเปล่านะ ลองไปคิดต่อคิดตามกันเอาเอง นอกจากจะเป็นเม็ดมะยมที่สามารถหมุนได้จริง ๆ แล้ว เราสามารถกดเป็นคำสั่งได้อีกด้วยครับ กด 1 ครั้งปลุกหน้าจอขึ้นมา กดอีกครั้งเข้าสู่หน้าเมนู เป็นภาษาไทยตั้งค่าได้ตั้งแต่ตอนเรา pairing เข้ากับตัวโทรศัพท์นั่นเองนะครับ หมุนตรงนี้มันก็สะดวกกว่าจริง ๆ ครับ บริเวณด้านใกล้ ๆ กันเนี่ย ด้วยความที่ว่าเขาทำดีไซน์มา มันคล้ายๆปุ่มเลย มันใช่ปุ่มไหม ถ้าเป็นบริเวณเลข 15 เนี่ยไม่ใช่ปุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขประมาณสัก4โมง5โมงเย็นเนี่ย ผมกดปุ่มนี้ก็จะเป็นหน้ารวมครับ รายชื่อของกีฬาที่รองรับ แต่โหมดตรงนี้เดี๋ยวผมแปะโป้งไว้อีกสักเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาขยายความครับ แค่อยากจะพามาดูเฉยๆว่าปุ่มตรงนี้มีอะไรบ้างและทำหน้าที่อะไร เราข้ามไปดูกันที่ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือนี้เรียบแร่ไม่ได้มีปุ่มไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าพลิกมาดูบริเวณด้านหลังนะครับของฝั่งซ้ายมือ เราจะพบว่านี่เลยลำโพงและไมโครโฟนอยู่ข้างๆกันมีเฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ หากใครต้องการที่จะโทรคุยกับใครสักคนหนึ่ง คุณสามารถรับสายหรือจริงๆก็กดโทรออกที่ตัวสมาร์ทวอชแต่ยังคงต้องพึ่งโทรศัพท์อยู่ เพราะจำเป็นจะต้องต่อบลูทูธเข้าหากัน ถึงจะโทรออกหรือรับสายได้ ไม่ได้รองรับ eSIM ไม่ได้รองรับเป็นรูปแบบ Stand alone นะครับสำหรับใครที่กำลังหาสมาร์ทวอชรุ่นที่รองรับการแจ้งเตือนโทรเข้าด้วยแอปพลิเคชัน Facebook สำหรับ Mibro รุ่นนี้แจ้งเตือนได้ กดรับสายได้ สามารถคุยสนทนาผ่านนาฬิกาได้เลย มากไปกว่านั้นหากมีคนโทรเข้าผ่านวิดีโอคอลก็สามารถกดรับได้ครับ แต่ต้องไปใช้กล้องจากมือถือนะ ในการรับสัญญาณภาพส่งต่อไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่ง นั่นเท่ากับว่าพิเศษกว่าใครกดรับสายจาก Facebook หรือว่า Third Party ได้ ปกติเนี่ยหลาย ๆ รุ่นทำไม่ได้นะครับ ดีไซน์ของสายชาร์จนั้นเปลี่ยนไปครับ ให้สายชาร์จเป็นรูปแบบถักไนล่อนมา วิธีการชาร์จอย่างไรก็เป็นลักษณะฐานแม่เหล็กนะครับที่จำเป็นจะต้องแปะให้ถูกฝั่ง แปะถูกฝั่งจะดูดเข้าหากัน แต่ถ้าแปะผิดฝั่งก็จะหนีห่างกันนะครับเป็นแม่เหล็กเหมือนที่เราเคยใช้กัน บอกก่อนเลยครับว่านี่คือสายติดตั้งมาตั้งแต่เราแกะกล่องครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้ดูโปร่งโล่งและมีช่องระบายอากาศโคตรจะเยอะ ถามว่าเอ้ยดีไซน์แบบนี้มันแข็งแรงไหม ผมลองยืดยืดหดหดให้ดู ความยืดหยุ่นสูงแน่นอนครับ ใส่ไปสบายข้อมือไม่รู้สึกว่ามันแข็งทื่อ เวลาที่เราจะงอข้อมืออย่างนี้ หรือว่าจะแบมือขอตังค์พี่เราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคือมันใส่แล้วมันยืดหยุ่นมากๆ รูปแบบการรัดสายยังคงเป็นแบบสลักยึดล็อกเข็มเดียวนี่ ถึงแม้ว่าดีไซน์เหมือนออกแบบมาให้ 2 เข็มใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่จิ้มไปเลยเข็มเดียวตรงกลาง แต่สวมใส่แล้วนี่ครับสบายข้อมือสุดๆ สายรัดหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เหม็นอับชื้นนะครับ ใส่สบายจริงๆ Mibro เนี่ยออกแบบมาได้ดีคือจ่ายราคาเดียวแล้วคุณแบบไม่ต้องมาหาแพ็กเกจเสริมอะในกล่องคุณจะได้สายรัดแบบผ้ามาแบบนี้เลยครับ ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยของ Mibro เขาก็จะให้สายรัดหน้าตาแบบนี้มาแบบเป๊ะๆเลย แต่อย่างน้อยครับ การดีไซน์ของเขาและการเลือกใช้วัสดุของเขาเนี่ยมันแห้งเร็ว และวิธีการสวมใส่ใส่ได้เร็วกว่าแบบสายรัดซิลิโคนเมื่อสักครู่นี้ เพราะเป็นรูปแบบแปะตีนตุ๊กแก 3 ตำแหน่งล็อก วิธีการสลับสายเนี่ยเป็นแบบปลดเร็วนะครับ คุณสามารถปลดได้เลยด้วยตัวเองไม่ต้องใช้เครื่องมือเห็นไหมง่ายมากๆ สายรัดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 22 มิลลิเมตร เรื่องถัดมาครับ เราอยากไปกันแบบไวๆเลย นี่คือ Watch Face หรือหน้าปัดนาฬิกาที่ค่าโรงงานตั้งค่ามาให้ สวยไหมครับ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับ แตะค้างไว้มีให้เลือกอย่างเยอะแยะมากมายเห็นไหมสีสีก็มีเป็นแบบเข็มก็มีเป็นแบบดิจิทัลก็มีเลือกได้เลยครับ หน้าปัดตรงนี้ให้มาตั้งแต่โรงงานซื้อมาวันแรกปรับเปลี่ยนได้เลย อยากใส่รูปคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องใส่รูปแฟนเราใส่รูปน้องหมาน้องแมวทำได้ครับในแอปพลิเคชัน Mibro Fit เนี่ยทำได้ง่ายมากๆ และในแอปเดียวกันก็ยังคงมี Watch Face หน้าตาอีกเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกใช้แบบฟรีๆด้วยนะครับ มีทั้งแบบภาพนิ่งก็มีสีสันการ์ตูนเคลื่อนไหวได้สำหรับขนาดจอนะครับจะอยู่ที่ 1.43 นิ้ว Shortcut การปรับความสว่างเขาจะไม่อยู่ในหน้าแรกนะ เราจะต้องกดเข้าเมนูเอง คุณจะเห็นว่าเนี่ยแถบความสว่างผมเปิดไว้ต่ำกว่า 40% ด้วยซ้ำจริงๆแล้วเราสามารถเร่งได้สูงสุดเนี่ยฮะสว่างตาแตกในระดับที่กล้องถ่ายมาแล้วยังมองแบบมันยังขาวอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะครับสวมใส่ออกกำลังกายตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนแดดจัดๆได้เหมาะกับคนที่ต้องอยู่กลางแจ้งบ่อยๆและ Mibro รุ่นนี้เซ็นเซอร์ในการปรับความสว่างอัตโนมัติให้มาครับนี่เลยครับอยู่ในหน้าการตั้งค่าแต่หากใครอยากจะใช้ฟังก์ชันนี้แค่มาติ๊กเปิดและค่าความสว่างจะกลายเป็นอัตโนมัติทันทีเอาจริงๆแล้วผมอะนิยามว่านี่คือสมาร์ทวอทช์สำหรับนักกีฬาจริงๆเลยครับเราจะเห็นว่ามีโหมดหนึ่งที่ไม่คุ้นตาเลยครับสิ่งนี้ภาษาไทยเรียกว่าไตรกีฬาจะมีทั้งวิ่งปั่นจักรยานและก็ว่ายน้ำในประเทศไทยอาจจะยังไม่ฮิตแต่นักกีฬาหลายๆคนก็ใช้วิธีการลงแข่งไตรกีฬาเพื่อฝึกสมรรถนะของร่างกายปกติเวลาที่เราเลือกที่จะออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องเลือกไปทีละหนึ่งโหมดเช่นวันนี้อยากจะออกไปเดินวันนี้อยากจะออกไปวิ่งวันนี้อยากจะออกไปปั่นจักรยานมันไปทีละโหมดครับแต่พอเราเลือกเป็นไตรกีฬาอ่ะเนี่ยเราเข้าไปในโหมดการออกกำลังกายอันนี้และก็ตั้งค่าอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆครับเริ่มตั้งแต่ระยะทางนี่เห็นไหมว่าว่ายน้ำประมาณกี่กิโลปั่นจักรยานและวิ่งกี่กิโลแต่ว่าจุดเด่นของ Mibro เรื่องหนึ่งก็คือไอ้เจ้าไตรกีฬาเนี่ยเขาจะมีการ detect หรือว่าตรวจจับอัตโนมัติครับเราไม่ต้องมาสนใจหรือเสียสมาธิมามองที่ตัวนาฬิกาเลยครับวิ่งก็วิ่งไปปั่นก็ปั่นไปว่ายก็ว่ายไปเดี๋ยวนาฬิกาเขาจะการเก็บสถิติให้คุณบางคนบอกเฮ้ยฉันไม่อยากไตรกีฬาเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็มีตั้งแต่วิ่งกลางแจ้งปั่นจักรยานว่ายน้ำดำน้ำสกูบ้าเดินกลางแจ้งเทนนิสปีนเขาการวิ่งเทรลวิ่งในร่มโอ้โหเยอะแยะมากมายครับโหมดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่โหมดเริ่มต้นเท่านั้นเราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างสุดกดคำว่ากำหนดเองและก็กดคำว่าบวกและก็ไปเลือกกีฬาได้อีกเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกโยคะไม่ว่าจะเป็นยกดัมเบลนู่นนี่นั่นเยอะจริงๆครับสมมุติว่าผมอยากจะเพิ่มยิมนาสติกติ๊กถูกไปแล้วไอ้ยิมนาสติกเนี่ยก็จะมาอยู่หน้าแรกที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับเนี่ยมาแล้วผมมีการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายมากเลยแต่อาจจะไม่ตรงกับโหมดที่เขาสร้างมามีใครในคลิปนี้ที่กำลังดูอยู่ชอบตีแบดไหมครับหรือไม่ชอบตีแบดก็ได้แต่อยู่ดีๆแล้วเห็นฟังก์ชันนี้อยากจะไปซื้อไม้แบดมาเลยผมเอง <laughs> แล้วก็4 โมงเย็นผมออกไปตีกันแล้วตีไปตีมาป้องแป้งป้องแป้งสำหรับรุ่นนี้นะครับเขามีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่าพาเดลและภาษาไทยก็ยังไม่มีคำแปลด้วยว่าพาเดลคืออะไรไอ้พาเดลเนี่ยมันมีความคล้ายกับแบดมินตันมากๆเลยแหละถ้าตามทฤษฎีมันคือคนละแบบนะครับการออกท่าออกทางการใช้ทักษะนู่นนี่นั่นมันคล้ายกันครับซึ่งฟังก์ชันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าตัวสมาร์ทวอทช์สามารถจับสถิติการที่เราเลือกตีฝั่งซ้ายการที่เราเลือกตีฝั่งขวากระโดดตบฝั่งซ้ายบนกระโดดตบฝั่งซ้ายล่างหรือแม้แต่ถ้าเกิดบางครั้งเราเจอท่ายากคู่ต่อสู้เราเก่งซะเหลือเกินตีมาแบบตรงตรงตัว ปกติคนตีแบดมือใหม่ก็จะรับไม่ค่อยได้ ก็จะพลาดกันไปใช่ไหมครับ นาฬิกาสามารถจับสถิติตรงนี้ได้ด้วยว่า ทุกครั้งที่เขาตีมาแบบตรงๆตัวเนี่ยเรารับได้กี่ครั้ง และเมื่อเราออกกำลังกายเซตนี้จบ เขาก็จะมีการสรุปให้ด้วยนะครับว่าคุณได้ชูตหรือว่าเป็นการตบลูกแรงๆกี่ครั้ง และก็มีการเก็บสถิติให้ด้วยว่า การที่คุณตีแรงๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นการเหวี่ยงข้อมือที่ความเร็วเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าบางคำศัพท์ผมอธิบายผิด ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นศัพท์กีฬาซึ่งมันยากมากๆเลย ผมไม่ได้เรียนเทคนิคการกีฬามา แต่ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนว่าไอ้ลูกที่เราตีเราเสิร์ฟไปเมื่อกี้เนี่ยความเร็วเท่าไหร่ นับออกมาเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับ
มา ได้ปะ
เฮ้ย104เหรอ104เมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอ
เออ
และก็แน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นสมาร์ทวอทช์สำหรับการออกกำลังกาย สถิติทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นค่าพื้นฐานก็ยังคงบันทึกไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาจำนวนการเผาผลาญกิโลแคลอรี่ และก็ heart rate ในการออกกำลังกายนะครับ รวมไปถึงสามารถเอาสถิติตรงนี้ไปใช้คำนวณและช่วยในการออกแบบการฝึกกีฬาชนิดนี้ได้ด้วย และฟังก์ชันสุดท้ายก็คือสมาร์ทวอทช์สามารถบอกเราได้ด้วยนะครับว่าเราจะต้องฟื้นฟูร่างกายอีกจำนวนกี่ชั่วโมงกี่นาที ถึงจะกลับมาเล่นกีฬาชนิดนี้ และไม่รู้สึกว่าร่างกายของเรามันอ่อนล้าจนเกินไป คล้ายๆกับว่าเรามีโค้ชในการมากำหนดว่าในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เราจะต้องออกกำลังกายมากน้อยแค่เท่าไหน ถึงจะดีต่อร่างกายจริง ๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองเข้าไปที่โหมดการตีแบตจริง ๆ เลยอ่ะการวัดค่าของเขาจะไม่มีการแยกซ้ายขวานะครับ จะเป็นแค่ heart rate จำนวนก้าวแล้วก็ระยะเวลาแค่นั้นมันแตกต่างกันนะครับ อย่าไปเผลอเข้าโหมดแบดมินตันล่ะ แนะนำให้ใช้พาเดลแบบที่ผมสาธิตให้ดูในคลิปนี้ ปกติเวลาเราจะออกกำลังกายอะไรก็ตามแต่เราจะต้องมากดเลือกก่อนสมมุติว่าเริ่มที่วิ่งกลางแจ้ง และก็จะต้องนั่งรอ GPS ให้มันเป็นสีเขียวถึงจะเริ่มได้ใช่ไหมครับ ซึ่งขั้นตอนพวกนี้หลาย ๆ คนก็ชินชาจนลืมที่จะมากดครับ ตัว Mibro รุ่นนี้เนี่ยเขามีจับการออกกำลังกายอัตโนมัติ แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่ารองรับเฉพาะโหมดเดินกับวิ่งเท่านั้น โหมดอื่นๆอ่ะยังไม่รองรับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ ซึ่งการที่เราดูสถิติอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวสุขภาพนะครับ เราเข้าไปเลยที่แอปพลิเคชัน Mibro Fit คุณจะติดตั้งใน Android หรือว่า iOS ก็ได้หมดเลยครับ และที่สำคัญสามารถแชร์ข้อมูลเข้ากับแอปพลิเคชัน Third Party ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Strava นะครับ Google Fit และก็ในฝั่งของ Apple Health ใครใช้ iPhone อยู่ก็สามารถข้าม gen มาใช้นาฬิกา Smart Watch รุ่นนี้ร่วมกันได้เช่นเดียวกันครับ ตัว Smart Watch ยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ไฟฉายครับทำไมต้องมาเล่าให้ฟังฟีเจอร์ไฟฉายใครๆก็มี เป็นเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนสีของไฟฉายได้ เหมือนคนอื่นไหมผมว่าไม่เหมือนนะ ของคนอื่นก็มีไฟสีขาวสีเดียว สามารถเปลี่ยนโหมดให้เขาแบบว่ากระพริบช้าๆก็ได้กระพริบเร็วๆก็ได้ เดี๋ยวผมกระพริบเร็วๆให้ดู โบบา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 แบบนี้เหรอ โอเค นี่เลยครับ ให้ใช้ในกรณีที่คุณต้องการแจ้งสัญญาณ SOS อะไรประมาณนั้น หลงป่าหลงเขา เปิดฟีเจอร์นี้รอเลย ถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อเฉาก๊วยชากังลาวซะด้วย ไม่ใช่ อันต่อไปครับฟีเจอร์นี้แปลกดี ดาราศาสตร์ บอกได้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกี่โมงในแต่ละวัน หรือจะดูล่วงหน้าก็ได้ ปัดลงมาครับ สามารถบอกได้ด้วยว่าดวงจันทร์ตอนนี้อยู่ตรงไหน อยู่ใกล้เราไหม หรือว่าทิศทางเป็นอย่างไร ดูล่วงหน้าพยากรณ์ได้เช่นเดียวกัน ไปกันต่อที่ทิศทางของดวงจันทร์ครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าความสว่างมันหันมาทางทิศโลกประมาณ 72% มีฟังก์ชันบอกกระแสน้ำด้วย ยังไงเนี่ยกดเข้าไปดูหน่อย กระแสน้ำในกรุงเทพความสูงอยู่ที่ 3.1 เมตร ก็บอกได้ด้วยนะว่าช่วงตี 4เนี่ยจะลดเหลือ 1.14 เมตร หมุนไปทิศนั้นทิศนี้กี่องศาเหนือ กี่องศาฟาเรนไฮต์ไม่ใช่ อันนี้ทิศทางนะครับ สามารถบอกความดันบรรยากาศได้ด้วยนะครับ ว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันจะประมาณไหน สูงสุดต่ำสุดเป็นอย่างไร ระดับความสูงจากน้ำทะเลประมาณนี้ เหมาะสำหรับคนปีนเขาไปหน้าผาเข้าป่าจริงๆนะเนี่ย การสรุปฟีเจอร์สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนในเลือดนะครับ ความเครียดนะครับ แล้วก็มีสถิติการออกกำลังกายในแต่ละวันเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็จะมีการสรุปสถานะในการออกกำลังกายแต่ละวัน และค่าในการฟื้นฟูร่างกายในแต่ละวันเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในหน้าเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายหนักๆเนี่ย ตัวเลขตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นทำให้เราจะต้องพักร่างกายนานกว่าคนอื่นนั่นเอง มาต่อกันที่หน้านี้ครับ เขาจะเป็นการบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยอุณหภูมิในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ อย่างตอนที่เราอยู่เนี่ย 29 องศาซีนะครับ แล้วก็ฝนกำลังจะตกแล้วเนี่ยมันก็จะมีการบอกเป็นสถานะขีดๆเส้นๆจุดๆตรงนี้ให้เราสังเกตได้โดยง่าย บริเวณด้านบนครับจะเป็นการบอกเวลานะเนี่ยเช้าคือ6โมงเช้าแล้วก็เป็น6โมงครึ่งนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นคล้ายๆกับการทำ UI หรือว่าหน้าต่างการแสดงผลว่าตอนนี้มันตอนกลางวันอยู่หรือว่าตอนกลางคืนนั่นเอง ต้องขอชื่นชมทาง Mibro เลยครับ ไม่ว่าจะทำรุ่นไหนออกมาเนี่ยก็ซีเรียสฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะครับ ก็คือการวัดค่าการนอนหลับ ปกติแล้วหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะนอนก็ถอดนาฬิกาออก แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างไร การนอนหลับของเราต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรหรือไม่ ลองสวมใส่สมาร์ทวอชตอนนอนสัก 5 วันครับ แล้วไปดูสถิติย้อนหลังในแอปก็ได้ แต่ข้อดีของเขามีเรื่องหนึ่ง เที่ยงวันของวันนั้นเนี่ย คุณง่วงซะเหลือเกินอยากจะไปงีบหลับ 5 นาที 10 นาทีเนี่ย สถิติตรงนี้ก็จะถูกบันทึกที่ตัวสมาร์ทวอชแล้วก็ลิงก์ไปยังในแอปได้ด้วยนะครับ เป็นการสะสมชั่วโมงการนอนในแต่ของเราบวกเพิ่มขึ้นไปอีก แค่ใส่และเผลอหลับก็นับเวลาการนอน คุณจะใส่ออกกำลังกายใส่ในชีวิตประจำวันด้านหลัง body ตัวเครื่องนี่เลย 5 ATM ดำน้ำแบบสกูบ้าผิวน้ำอะไรก็ตามแต่เนี่ยหรือแม้แต่จะใส่ลุยฝนวิ่งแบบชิลๆไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นหวัดหรือเปล่า คุณใส่ไปเลยครับเต็มที่ ถ้าล้างมืออาบน้ำนี่เรื่องจิ๊บจ้อยเลย ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยเพราะว่าตั้งแต่แกะออกมาจากกล่องเนี่ยผมมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณสัก 23-24% นะครับ ใช้งานออกกำลังกายสถิติ จบไปแล้วเหนื่อยไปแล้วนั่งพักไปแล้ว ผ่านกาลเวลามาสักพักหนึ่งแล้วในแต่ละวันเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงเพียงแค่ 1-2%เท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าผมจะเปิดทุกฟีเจอร์ให้เขาวัดค่าแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น heart rate ความเครียด SpO2 ผมเปิดหมดเลยนะครับ ค่าโรงงานเนี่ยบางอันเขาปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นใช้งานครั้งแรกไปดูการตั้งค่าในแอปนิดหนึ่งแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยความจุ 460 มิลลิแอมนะ ด้วยความที่ว่าเขามี GPS ในตัวเองนะ หลาย ๆ คนอาจจะใช้ฟังก์ชันนี้เยอะหน่อยในการ tracking กีฬาจะอยู่ได้ประมาณ 20 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานแบบทั่ว ๆ ไปจริง ๆ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อาจจะแบบมีเดินวิ่งนิดหน่อยวันละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ฟังก์ชันแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ นานา รวมไปถึงใช้ Bluetooth Calling โทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ได้ประมาณ 20 วันต่อ 1 การชาร์จ แต่หากใครอยากใช้ Always on Display เปิดหน้าจอตลอดเวลา ก็จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 5 วันต่อ 1 การชาร์จนะครับ ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ Mibro GS Pro 2 นะฮะกล่องมันตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วผมก็ไม่ออกชื่อออกเสียงให้มันครบชื่อรุ่นสักที แต่เอาเป็นว่าคุณสามารถสั่งซื้อได้ทั้ง Shopee Lazada TikTok Shop และก็รวมไปถึงครับตะกร้าซ้ายล่างของคลิปวิดีโอนี้ หากว่ามีช่วงโปรโมชั่นหรือมีแคมเปญพิเศษใดๆก็ตามแต่ตะกร้าซ้ายล่างตรงนี้เนี่ยจะได้ราคาที่ดีที่สุดเข้าไปกดเช็คราคาดูก่อนก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ หากว่าชื่อเทคโนโลยีใดหรือหลักการใด ๆ ในการออกกำลังกายด้วยสิ่งใหม่ที่ผมนำเสนอเนี่ยอาจจะพูดชื่อผิดหรือให้การอธิบายไม่ถูกหัวข้อแต่ว่ามันคือความหมายเดียวกันนั่นแหละ แต่เรียกผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันแก้ไขข้อมูลในคอมเมนต์คลิปนี้ได้ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีสมาร์ทวอชที่น่าสนใจแบบนี้อีกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ